สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ แล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมช่างปุ๋ยนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆ แล้วก็ FC นะครับ มาดูปัญหาของ DT 125 MX คันนี้นะครับ ที่ FC บอกว่าสตาร์ทไม่ติดนะครับนำมาให้ผมตรวจเช็คนะครับ คันสตาร์ทก็แน่นแล้วก็กดไม่ลงเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรลูกค้าบอกลูกสูบติดหรือเปล่านะครับ มันไม่ติดก็ต้องมาถอดดูกันนะครับ เดี๋ยวเราก็มาถอดดูกันนะครับเผื่อเป็นแนวทางให้แก่เพื่อนๆ แล้วก็ FC นะครับ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็คิดวิเคราะห์แยกแยะด้วยนะครับ อันไหนใช่ไม่ใช่นะครับ นี่นะครับคันสตาร์ทแน่นกดไม่ลงเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามดูกันต่อไปนะครับ โอเคนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดหัวเทียนออกมาวิเคราะห์นะครับ เพื่อที่จะได้รู้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถึงสตาร์ทไม่ติดนะครับ นี่นะครับ เราหมุนหัวเทียนออกมาดูก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ลองกดคันสตาร์ทดูก่อนนะครับ ว่ากดลงหรือเปล่า อ้าว โอ้โห อะไรนั่น อะไรพุ่งออกมาจากรูหัวเทียนนะครับนั่น โอ้โห น้ำมันเยอะขนาดนี้เลยนะครับเนี่ย โอ้ มันจะติดได้ยังไงนะครับ ถ้าน้ำมันมันเยอะขนาดนี้นะครับ ยังไงก็ไม่สามารถที่จะสตาร์ทติดได้เลยนะครับ นี่โอ้โหพุ่งออกเลยนะครับ ยิ่งกดยิ่งพุ่งนะครับ โอ้โห เจอสาเหตุแล้วนะครับ แต่เราก็ต้องรู้ให้ได้นะครับ ว่าสาเหตุที่น้ำมันมันพุ่งออกมาแตกกระจายออกมาจาก หัวเทียนตรงนี้มันอยู่ในลูกสูบได้ยังไงนะครับ มันเข้าไปได้ยังไงนะครับ นี่กดไปเรื่อยๆนะครับ ก็ เริ่มเบาน้อยลงไปแล้วนะครับ เริ่มน้อยลงไปแล้วนะครับ แต่ยังไงก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ เพราะว่ามันมีน้ำมันเข้าไปแบบนี้ แล้วน้ำมันที่เข้าเนี่ยมันเป็นน้ำมันอะไรนะครับ มันจะเป็นน้ำมันเครื่องหรือน้ำมัน 2T นะครับ เราก็ยังไม่รู้นะครับ ตรงนี้แต่เบนซินไม่น่าใช่นะครับ นี่นะครับ นี่ ดูนะครับนี่ เต็มพื้นเลยนะครับ ดีนะครับ เอากระดาษอะไรมาเผื่อรองไว้แล้วนะครับ นี่โอ้โหนี่สภาพนะครับ น้ำมันนะครับ มี2อย่างไม่น้ำมันเครื่องก็ 2T นะครับ เดี๋ยวเราก็ อาจจะต้องถอดเสื้อสูบมาวิเคราะห์กันดูอีกทีนะครับ เพราะว่ามันสตาร์ทไม่ติดด้วย เราต้อง เอาให้มันจบทีเดียว เอาน้ำมันเครื่องออกจากห้องแข้งให้หมดนะครับ ก็โอเคนะครับ เบื้องต้นก็เจอสาเหตุแล้วนะครับว่ามันไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเรารื้อจุดอื่นต่อไปแล้วเราค่อยมาสรุปกันนะครับว่า ตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่นะครับ ก็ใช้เป็น บล็อกเบอร์ 12 นะครับบล็อกเบอร์ 12 นะครับ ถ้าให้ดีตรงนี้นะครับ ก็เป็นบล็อกยาวดีกว่า เพราะมันจะลึกนะครับ ถ้าเป็นบล็อก สั้นๆนะครับ มันจะถอดลำบากนะครับ ตรงนี้แล้วก็ ที่ เสื้อสูบด้านล่างก็เหมือนกันนะครับ น้ำมันครับนี่น้ำมันออโต้ลูปนะครับ เต็มกระบอกสูบเลยนะครับก็เลยทำให้ กดคันสตาร์ทไม่ลงนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาไล่ดูสาเหตุกันนะครับว่า ทำไมน้ำมันออโต้ลูปถึงไหลเต็มห้องแทงนะครับ
มาก่อนซึ่งตอนนี้คุณผู้ชมครับจุดที่จังหวัดเชียงรายเป็นหนึ่ง
ดาว800,000พูดแบบนี้
แล้วจะบอกว่าเรื่องการไปเช่าพระเครื่อง เพราะ เรื่องของการเช่าพระเครื่องมันไม่มีราคากลางไม่มี
ค่ะ
รายละเอียดว่าพระองค์นี้ราคาเท่านี้ที่มันเป็นราคาที่มันชัดเจนมันอยู่ที่ความสมัครใจความชอบ
มันอยู่ที่การตกลงกัน
องค์หนึ่งเนี่ยจะล้านบาทหรือจะ 20 ล้านชอบ
ค่ะ
ก็ต้องบอกนะไม่ได้อ้างถึงเซียนพระนะแต่นี่มันเป็นกระบวนการที่ตำรวจสงสัยว่าเอาเงินส่วนนี้เนี่ยไปฟอกเงินจากการไปซื้อไปเช่าพระหรือไม่ยังไม่เกี่ยวกับเซียนพระแต่อย่างใดครับ
คุณผู้ชมคะตามรายงานข่าว ตำรวจวันก่อนที่ไปโซนบ้านในพื้นที่จังหวัดชลบุรีค่ะคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมที่บ้านใหญ่มากพื้นที่5 ไร่แบ่งเป็นทั้งโซนที่อยู่อาศัยโซนจอดเรือโซนซ่อมเรือโซนที่เป็นคนงานเหมือนกับเป็นเล้าไก่ผู้สื่อข่าวลองย้อนกลับไปตรงบ้านของในบอย โซนนิดนึงเอาโซนตัวบ้านก็คือใหญ่มากแล้วนะคะแต่ว่าโซนที่เราไปดูกัน ซ่อมเรือ แล้วก็เรือ แล้วมีเล้าไก่ประมาณ 4-5 เล้าอยู่ตรงบริเวณนั้นทีนี้ตอนที่ผู้สื่อ ขาวของเสี่ยแจงอยู่ ปรากฏว่ามี พนักงานค่ะเขาเป็นผู้นำคนพื้นที่ตรงนี้พอดี ตัวผู้ขายบอก
เสี่ยบอยใช่ไหม
ค่ะ
เสี่ยบอยที่อยู่ในกลุ่มของอดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีแล้ว
โอเคหลังจากนะครับที่ผมได้ถอดเสื้อสูบออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มา เจอน้ำมันนะครับ นองเต็ม ห้องแข็งเลยครับห้องข้อเหวี่ยงเลยนะครับ แล้วน้ำมันนี่ก็เป็นน้ำมัน 2T ด้วยนะครับดูจากกระป๋องนะครับน้ำมันแห้งเลยนะครับนี่แห้งเลยนะครับ แล้วมันไหลเข้ามาได้ยังไงนะครับก็เข้าทาง รูนี้นะครับรู 2T ที่เข้าตรงคาร์บูเรเตอร์นะครับ สายตัวนี้จะมาที่ปั๊มบริเวณตรงนี้นะครับแล้วบริเวณใต้นี้นะครับจะมี ball valve หรือมีเป็นลูกปืนแล้วก็มีสปริงเหมือน check valve นะครับคอยกดไว้ ไม่ให้น้ำมันไหลออกไปนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีแรงดันจากปั๊มตัวนี้นะครับที่เวลาเราเครื่องยนต์เราติดปุ๊บปั๊มจะทำงานลูกปั๊มจะปั๊มน้ำมันก็จะเกิดแรงดันแรงดันก็จะชนะ ball valve หรือ check valve ก็น้ำมันก็จะวิ่งฉีดเข้ามาที่คาร์บูเรเตอร์ไปเลี้ยงเครื่องยนต์ได้นะครับแล้วคราวนี้ ถ้าเกิดว่า ball valve หรือ check valve ตัวนี้มีปัญหา มีฝุ่นเกาะหรือสปริงล้า นะครับก็จะทำให้ปิดไม่สนิท พอปิดไม่สนิทปุ๊บก็จะทำให้น้ำมันจากปั๊มตัวนี้นะครับไหลตลอดเวลาทั้งที่เครื่องยนต์ไม่ติดมันก็จะไหลเข้าไปที่ คาร์บูเรเตอร์แล้วก็ไหลลงเข้าที่ห้องข้อเหวี่ยงแบบนี้นะครับทำให้ไหลลงมาท่วมเต็มห้องข้อเหวี่ยงแล้วก็ทำให้สตาร์ทไม่ติดนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่เวลากดคันสตาร์ทแล้วแข็งแน่นเลยเหมือนลูกสูบติดนะครับแท้จริงๆแล้วลูกสูบก็ติดด้วยนะครับอาจจะติดจากการใช้งานจะไม่เกี่ยวจากน้ำมันนี่นะครับเพราะว่าน้ำมันเนี่ยถ้าเต็มห้องแข็งมากเวลาลูกสูบเลื่อนลงมาปุ๊บมาอัดตัวอย่างเงี้ยนะครับมันไม่มีพื้นที่ขยับมันก็จะ ทำให้เรากดคันสตาร์ทไม่ลงแล้วมันก็แน่นนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สาเหตุก็เกิดจากที่ปั๊มนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆและ FC เจอปัญหาแบบนี้นะครับ ก็แก้ไขโดยการที่ถอดปั๊มออกมาแล้วก็แกะตรง เช็ควาล์วออกมาดูนะครับ แล้วก็ทำการล้างทำความสะอาดหรือว่าเปลี่ยนสปริงใหม่นะครับ ก็ต้องดูกันอีกทีนะครับ ไว้เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะแกะให้ดูนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ